สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เรามาถึงโรงเพาะเห็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนนะครับ ไปดูข้างในกันตามผมมานะครับ นี่เลยนะครับ เห็ด ที่กำลังจะเติบโตนะครับ เห็ดฟาง หลายคนไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ แต่ผมเรียกว่าเห็ดฟางนะครับครับ เห็ดฟางนี่คือจะขึ้นเยอะที่สุดในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเท่าที่ผมศึกษามานะฮะแล้วก็รสชาติค่อนข้างจะอร่อยนะครับ เหมาะกับการเอาไปทำพวกต้มยำนะครับ แล้วก็เอาไปแกงพวกนี้นะฮะ เห็ดฟางนี่จะมีหลายรูปแบบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือเป็นเห็ดฟางแบบสดๆนะครับ แล้วก็เอาไปอบแห้งเป็นกระป๋องนะครับ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบเต็มๆเลยนะครับ เห็ดฟางนะฮะกำลังขึ้น นี่นะครับ แสงก็จะมืดๆหน่อยนะครับ อันนี้เขาก็จะเพาะไว้เป็นแนวยาวเลยนะฮะ เป็นชั้นๆชั้นๆอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะขึ้นในลักษณะที่ชื้นนะครับ สังเกตได้ว่าถ้าไม่ชื้นอ่ะ ถ้าแบบเป็นแห้งๆอ่ะเขาจะไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็นชื้นๆอย่างเงี้ยเขาจะขึ้นได้ดีนะ เพราะว่าเขาจะเหมาะกับการอยู่ที่ชื้นนะครับ แล้วก็ บริเวณที่เห็ดขึ้นก็จะอมน้ำเป็นพิเศษนะครับ เพื่อให้เห็ดมีความชุ่มชื้น แล้วก็ เจริญเติบโตเร็วกว่า พื้นที่ที่เป็นแห้งๆนะครับ มีทั้งหมด 4 ชั้นนะครับท่านผู้ชม 4 ชั้นซ้ายขวานะครับ ก็จะพอแบบเป็นแนวยาวอย่างนี้นะ วันก่อนนะครับ ซื้อเห็ดฟางมากิน อร่อยนะครับ ซื้อจากตลาดมาราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าก็รับมาจากที่ฟาร์มนะครับ แล้วก็มาขายนะครับ แล้วผมก็ไปซื้อมากินทำต้มยำกินนะครับ อร่อย ใช้ได้เลย วันนี้ก็ขอ เจ้าของนะครับ พี่หน่อยมาสัมภาษณ์นะครับ แต่พอดีเขาติดงานนะครับ เลยมา ขอเข้าไปถ่ายทำข้างในนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็อย่างที่เห็นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะงามกว่าฝั่งนู้นนะ เห็นไหมท่านผู้ชม ขึ้นเรียงกันเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย ลองซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เห็นไหม เห็นไหม กำลังขึ้นงามเลยเห็นไหมเต็มเลย สังเกตได้ว่า จะขึ้นเป็นชั้นๆนะครับ มีชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4เห็นไหม เวลาเก็บก็จะง่ายนะครับ เก็บ2ฝั่งเลย เวลาขึ้นก็จะขึ้นไม่ค่อยพร้อมกันเท่าไหร่นะครับก็จะขึ้นเป็นหย่อมๆ เห็นไหมก็จะมีเห็ดใหญ่เห็ดน้อย ขึ้นเรียงรายอยู่เต็มไปหมดนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยกินได้นะแบบเนี้ยท่านผู้ชม แบบนี้กินได้นะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้ กำลังโตเลย ต้นใหญ่เลยนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าฟางนะครับ เอาไว้สำหรับเพาะเห็ดนะครับ อันนี้ก็คือข้างหน้านะครับ ก่อนที่จะไปเข้าสู่โรงเพาะเห็ดผมจะให้ทุกคนนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆข้างก่อนนะครับ ก็จะเห็นต้นยูคาลิปนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม ต้นยูคาลิปเยอะมากเลยนะยูคาลิปประโยชน์ของเขาก็คือไปทำกระดาษนะครับ นี่ก็ต้นมะละกอนะครับ แล้วก็นู่นนะฮะต้นกระทกลก ต้นใหญ่นะครับ นะวันนี้นะครับก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบกินเห็ด สามารถไปซื้อตามตลาดมากินได้นะครับ อย่างวันก่อนผมก็ซื้อมากินนะครับก็รสชาติดีนะฮะทำต้มยำอร่อยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ให้ทุกคนนะครับได้รับชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับส่งกำลังใจให้ผมด้วยมาที่ช่อง Dew freestyle นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะและอย่าลืม คอมเมนต์ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ฝากติชมดีไม่ดียังไง ก็ยินดีแก้ไขนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ชมบรรยากาศรอบไปก่อน เดี๋ยววันนี้นะขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ